เด้อกับสบายดีเนาะสบายดีเอฟซีสุขสุขคนเด้อเนาะสบายดีพี่น้องผู้ไปสุขสุขคนเนาะพบกันเส้นเกา่าเส้นเคยเนาะกับสององค์สนแหน่ฮอบพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน,อน้องมาเบิ่งเฮ็ดเฮ็ดนั่งรบนั่งแาเนา,านะพี่น้องเนาะอยู่ที่ทางสปป,ปาลาวเด้อพี่น้องตัวนี้ทางพี่ทางน้องผลใน,นปลูกใบเนาะขออนุญาตทั้งจ้าของผนเข้ามาถ่ายทำให้พี่น,อน้องเนะมาเบิ่งเนาะมื้อนี้ถือว่าสิพาพี่พาน,อน้องมาเบิ่งอ่าปลูกเค็ดที่สางไร่เนาะทื่ว่า เป็นการสาร้างรายได้ที่ดีในแต,ต่ละวันเนาะมือหนึ่งกับบรุษเพิ่นขายประมาณสามแสนสี่แสนเนาะพี่น้องเนาะต่อวันเนาะตอว่าเฮ็ดปกติเก็บเก็บทุกวัานมาสั่นท่านเนาะพี่น้องนะเนาะเพิ่นจะมีประมาณสาม่าวสนะี่ดาเนาะเป็นดังเนาะทางฝั่งไทยเอื่อนมาเป็นเล่าเอื่อล่าเนานะพี่น้องเนาะมีทั้งซอปปอร่าของกระอเอืน่นเป็นกระตูบเนาะตัวนี้วันเฮ็ดเป็นหองเอื่อนเป็นทง่องเอื่อนเนาะพี่น้องเนาะเป็นปลูกไปตัอว่าสาั่งได้ได้ดีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเศษรษฐกิจแบบพ่อเพียงที่เฮาสามารถเก็บได้ในทุกๆบ้านเนาะแต่ว่าสั่งเงินให้ได้ทุกๆบ้านนะพี่น้องเนาะตอนนี้ภาคพี่ภาคน้องอีกคือเกาเลัดสุกสุคนเนาะที่เขามาให้กำลังแห่งกำลังใจเนาะที่เขามาเดวกะอย่าลืมจะผ่านน้องเพีองเนาะโดยกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเพื่ออ่าเป็นการแจ้งคลิปต่อไปเนะปะาะเพราะว่าในคลิปหน้าสิภาคพีภาคเน้องมาเบิ่งขั้นตอนการอ่าเฮ็ดเสื้อเฮ็ดห้าเสือแบบใบเนาะแล้วก็หายทธง ทุกๆขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะนับแต่การเห็นตัวเงินยังต่างๆเนาะพี่น้องเนาะเอาไปบังน้ำกันได้พี่น้องคุณนะเจ้าของมันยืนต่างหากนะดอกนางฟ้านางฟ้ามันสีเงาคนณเป็นดอกใหญ่ตัวได้ดอกใหญ่เหมือนกันงอนะงอนใหญ่กว่าแต่มันสีเบิ้ลแต่มันก็หน่อยลูกหน่อยลูกแบบมักคือแเหมือกันเนาะจะก็ฮาปุ้งสีใหญ่พันเพิ่นเห็นเบิ้ลอยู่แหละ พาพี่พาน้องมาเบิง่งอ่าเฮ็ดเฮ็ดยังไหนซื้อมาเนี่ยน,นั่งลบเฮ็ดนั่งล่มเนาะตนี้เนาะดอกนาซีแดล่เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้มันเป็นกำลังเ,ๆๆเดิมหรือเก็บเดี๋ยวประมาณไในอาทิตย์หนึ่งเนาะมันบอกอประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะ <c oughs> ตัวน,นี้เป็นเฮ็ดเฮ็ดเงินด่านเด้อพี่น้องเนาะแต่ว่าขันตอนมันก็จิมีรายลายขันตอนเนาะเมือนนาเดีสิพาะพี่พาน้องมาเบิง่งขันตอนการโผงนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเมือนี้พามาเบิร์ก่อนเนาะนี่ขออนุญาตนี่ยตั้งจากคลองฝนเนาะกำลังออกหลอกแล้วพี่น้องเนาะอายุการเก็บกันสิประมาณประมาณหาเดือนเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เป็นเห็ดนางนมเนาะที่ว่าได้เก็บทุกบ้านเนาะโอ้ม่ติดอกงามๆเล้วพนาะติดอกงามๆเนาะ เพื่อวันจะคล้องฝนกับนีประสบการณ์เนาะปลูกมาหลายปีแล้วเด้อพี่นอ้องการเห็ดเสือเห็ดเป่นกับเห็ดเองเนาะตอนนี้มีแสงเข้ามานนเน้นๆนี่เก็บได้ประมาณทิศหนึ่งนหนเนาะครับนออ้องเก็บประมาณได้่ยหนึ่งอะทิศนอพี่น้องเนาะแต่แบบประเภททเป็นเป็นท่อนกันเน,ะนา,นาเะเมือ่อนานแล้วพี่นอ้องสิผ้าพี่ผ้าน้องมา มเมื่อวังวิธีการปลูกเนาะมาเป็นมีขั้นตอนได้แน่นับแต่การอ่าเก็บเก็บัเบวเสือน้อพี่น้องเนาะการหนึ่งเนาะแต่การรักษาเพื่อให้เฮ็ดถ้าออกดอกเนาะนี่นี่เป็นมีเห็ดนั่งควานั่งลมแต่ว่าตัวนี้เป็นนั่งนั่งลมเนาะพี่น้องเนาะกำลังออกออออดอ,นนอ,อ,อกใหญ่เนาะฝากพี่ฝากมองขึ้นาวได้เอฟซีสบู่สก้อนเนาะเฮ็ดเทากเฮ็ดขายเออเสีอเห็ดประกามี่เนาะหนึ่งตั้งจาของ ท่านน่อยตึกแสงแดดตึกแกมแน่นไว้หนึ่งเนาะเป็นเห็ดเสรีคล้ายน้ำเนาะพี่น้องเนาะเป็นเป็นก้อนที่เพิ่นหนึ่งแล้วก็วมีก้อนเท่าไรเนี่ยก้อนหนึ่งสี่พันพี่น้องเลยท่านพร้อยอย่างไรกับติดต่อเนาะผากเบอร์โทรขังด่างเนาะพี่น้องวเสือเจ็ดพันวเสือเจ็ดพัเสือเป็นแก้วเจ็ดพันเนาะมีนั่งรม่มนั่งผ้าเฮ็ดเฮ็ดบดก็มีบ่มีแต่นั่งร่มกับนั่งผ้าเนาะ มีหัวเสือเนาะน้องพี่น้องเนาะหัวเสือพันกะผากอ่ากอนอ่าเป็นเป็นแก้วเนาะแก้วหนึ่งเจ็ดพันเก็บแต่ว่าตัวที่เป็นายหนึ่งแต่เข้ามาเก็บมาโหดไปเนี่ยเ็นสี่พันเนาะนี่จะรอกำงหงไม่นมนองเลยไม่เนาะตัวนี้จะกกอนนี่บ่ดิพันปลา,ายพันปลายพันปลายงบประมาณพันปลายเนาะทั้งหมดพันปลายเก็บได้เมื่อหนึ่งประมาณเจ็ดโลนี่แเดียวแต่มือร้ายมืม ได้เมื่อหน่อยมือเป็นหน่อยเป็นไนด้เนาะแล้วแต่ส่วนอากาศได้เป็นหน่องเนาะแต่ว่า,าต่ำสุดกะสีประมาณอยู่ปุ่มนึงกะปุ่มนึ่งประมาณหขีดโอ้ปุ่มปุ่มออกจากคอนี่นเนาะนี่ปุ่มหนึ่งนี่พี่น้องนี่ประมาณหนึ่งขีดเนาะ,ะเจ็ดบ,บ,บ้นบบานเจ็ดบ้านเพิ่นเก็บเธอหนึง่งออกเธอหนึ่งแล้วก็สิอ,ออกมาใหม่ื่าาเเเกก็็บบออกไปนบ้าออกใหม่โอ้เจ็ดบ้านหลังหลังจากที่เก็บแล้วเจ็ดบ้านเนาะ เจ็ดวันเด็กเพิ่งจะงอกมาเนาะจะงอกมาใหม่มันบอกปอกกันเจ็ดวันมันจะมีเก็บกูุ่มบอกปอมกันนะเพี่น้องเนาะแต่ว่างครั้งหเก็บทุกวันหดึ่เก็บทุกวันเานาะตัวนี้แม่นคือสิได้เก็บเบือนเนาะดอ,อกใหญ่ล่ะมีแต่ดอกงามๆนะเพี่น,อน,อน้องเนาะมื่อนไหร่เห็นหนาเด้พนนดาาเพี่น้องเมื่อนาได้จะอ่ามะขออเนี้ยทายน้ำเพลนเด็กเท่านึงเนาะเกี่ยวกับวิธีการเห็ด เฮ็ดเฮ็ดนั่งนมนั่งผ่าเนาะว่าเป็นมีขั้นตอนใดเนี่ยนับแต่การอ่าเอาเสือนะ้อเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะการหนึ่งแต่ก็หายทงนะที่ทดลองาำงานมานะพี่น้องเนาะคือว่าได้เก็บทุกบ้านเนาะเป็นกันเจ้าของพอมกันทดลอง,ง กำลังหองเนาะนี่ประมาณจักบันจังไรเก็บจำเนียรสองมื่สองมื่นใหญ่เนาะโอ้ใหญ่ไปเนาะสองหมื่นธนาพี่น้องจำเนียอีกสองมื่นเนาะสองมันจังไรเก็บเนาะตัวนี้อีกมือนึงเก็บไรพี่น้องจำเนียร์มือเก็บไรเนาะถือว่าเป็นเวลาออกมานี่ยเข้าเดียวก็ได้เก็บเนาะเนี่ยกำลังออกพี่น้องนี่ตลอกำงามเนาะมือเนี่ยจะแก้ได้จำเนียเนาะแม่นปะ โอเคตอนแรกอย่างเก็บแต้สำเนียงพี่น้องใหญ่ใบเนาะตลกมากๆตัวนี้เป็นเป็นท่งเฮือนเห็ดคาวนะพี่น้องเนาะเป็นกำร่างอัมาใบรในประมาณหาบันเนาะแต่ว่าอีกประมาณนี่กำลังเดินเสือนะพี่น้องเห็นบ่เห็ดกำลังเดินเสือเนาะเราอายุประมาณสามสิบวันก็เห้ากับสิบเก็บ เป็นกระเชิ่มหมมองเนาะพี่น้งนองเนาะตอนนี้แม่นรอถารอถาเฮ็ดเดินเสือเนาะกำลังเดินเสือะตืนไปในเท้าพนจะใส่ผ้าปิดไปเนาะรอถาประมาณหนึ่งเดือนรอถาหนึ่งเดือนเนาะพี่น้องเนะาะได้ดีพี่น้องใส่เจี๋ยหัดใบเนาะพี่น้องเนาะเป็นซองแถวเนาะขหมือนกันตัวนี้มีซองแถวข้างนี้ีกแน,น่เนาะเด็กพี่น้อง <c oughs> เป็นหลังจากที่เคนหนึ่งแล้วนะใส่เสื้อแล้วเพิ่นจะมาเก็บใบฮุมเพื่อนน้องพี่น้องเนาะเก็บใบป,ประมาณหนึ่งเดือนเดี๋ยวจึงจะไขไขาพาตัวนี้ออกเนาะตอนนี้ที่ว่าลอา่ลอถ่ายล่อถ่าเฮ็ดเดินเสื้ออยู่น้องพี่น้องเนาะอย่าเลื่อมอย่าผ่าเด้อพี่น้องเนาะโอกาสหน้าเขาจะมาสัมผัสิ่งในการอ่าเฮ็ดเสื้อเห็ดการไฮทงยังต่างๆขั้นตอนเนาะที่ว่าสางสเศรษฐกิจสางไร่ไร่น้องพี่น้องเนะาะไร่ไร่ประจำบ้านเนาะ ในเงินทุกบ้านบริษัทใช้น้องพี่น้องเนาะในการเห็ดเพิ่นแต่ว่าลงทุนไปครั้งเดียวเนาะก็มีแต่รอเก็บอายุในการเก็บเ็ดกัหลังจากที่เพิ่นออกแล้วก็ประมาณประมาณหาเดือนนะพี่น้องเนาะประมาณหาเดือนต่ในห้องเหือนเพิ่นกัมุ้งลอยสังกะสีในคำมไม้มีผ่ากันแสง้ย่างต่างๆเนาะต่ใน,ะนห้องเหือนเพิ่นเด้อนาะห้องเหือนเพิ่นเนาะขนาดกระซีเงาประมาณ ประมาณ6เมตรเนาะพี่น้องเนาะประมาณ6เมตรคูณสเมตรเนี่ยเนาะคือผลกำไรเพิ่นพี่น้องผลกำไรในการในเทสหกปีเนาะจะโค้งมา6ปีในรถใหญ่ขั้นหนึ่งในก็มีบาทหนึ่งลังมีเงินหนึ่งลังเนาะพี่น้องเนาะแในก็มีดินเทว่าได้ไร่6ปีเพิ่นก็ไร่สมควรเนาะพี่น้องเนาะในรถใหญ่หนึ่งขั้นเนาะกระบะเนาะในก็มีเงินอีกตัวนี้แม่เขาเอินมาสร้างเศรษฐกิจแบบไร้บ้าน ได้เงินทุกบ linkage, ัตรเนอพี่น้องได้เงินทุกบัตรเนานะภูเก็ตได้รายดีเนาะพี่น้องนะเนาะอย่าลืมอย่าพลาดคลิปต่อไปเนดะ้อพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดคลิปต่อไปเนาะเฮาจะมานําเสนอพี่นะ้องในการเป็นขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะขั้นตอนวิธีเห็ดเสือเห็ดเนาะนับต่การเห็ดเสือการหนึ่งการหยัดยังต่างๆเนาะเห,ห็ดเพื่อนอย่าลืมอย่าพลาดเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เป็นอ่าเป็นบอลหนึ่งเพื่อน้องพี่น้องเนาะเป็นมอหนึ่งขนาดใหญ่เนาะ มันก็ซื้อราคาประมาณสองล้านกว่าเลยแต่นี้นะเนาะได้ลงทุนแะน่เนาะเป็นมอหนึ่งนะ้ำพี่น้องเนาะนี่ข้างในมอหนึ่งเฮ็ดโดยเด็กเด้อพี่น้องนะเนาะเี่กเป็นเตาหนึ่งเนะพี่น้องเบิงนะ่งเนาะเตาหนึ่งบอลในบอลพ,พื้นในสะ่พื้นเด้อพี่น้องเป็นมอต้มอหนึ่งนะ้ำพี่น้องเนาะหง,ง่าย